แข่งปาลูกดอกชิงเงินรางวัลใครชนะ เอาเอาตังค์ไปเลย
อ่าเริ่มที่สกาย
สกายตรงไหน
Round one.
นั่นแหละ
เอาเลยลงก่อน
เล่นดีๆเล่นดี
ผู้ใหญ่อะเออกูจะปาตรงไหนดี
เฮ้ย
โอ้โหสกายออกใช่ไหม
เออสกายออก
สกายออกเอาสกายออกมา
โอ้โหสกายโดนพี่เตยอันนี้เราเหรอ
สกาย
เนยเธอไปเอาให้มันกลางๆหน่อยก็ได้ไหมเธอไปให้มันกลางๆหน่อยก็ได้เลย เฉียบให้มันกลางๆโอเค ไปเดี๋ยวเราที่ดูก่อน
พี่โดตรงไหนดี
โอเค
โอ้
ได้ไปเอาคนอื่นออกมาก็ได้ อุ้ยเฮ้ย
สองที่หนึ่ง
สกายหลบด้วยสิลูกปาแล้วหลบด้วย
เออ
ไม่รู้อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษ
อย่าให้มีครั้งที่
ถ้ามีครั้งที่สองน่ะ
ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
ครบยังครบแล้ว
เอาแล้วสกายไม่ได้หมดสิ
มา รอบต่อไปรอบต่อไปเวลอ่ะเดี๋ยวเวล
ยังไม่ได้ลุ้นโอ้เนยได้ลุ้นอยู่เหลี่ยมลุ้นอ่ะโดนต้องไปชิดไปฝั่งซ้ายตรงนั้นอ่ะ
เออจะไปเหลี่ยมนี้อยู่
ไม่
เฮ้ย
สกายเดินไป
สกายดัก
ไปใกล้มานี่ก็ได้แล้วจะหนู
เอาใกล้ๆได้
ไอ้เนย
ระวังกระเด็นด้วยนะ
อุ้ยเดี๋ยว
สกายปาแล้วเดินถอยออกมาเลยดีกว่าเพราะว่า
เออจะดักไอ้เนยสักหน่อย มันจะดักไม่อยู่แล้วมั้งเนี่ย ช่องไหนอ่ะ
ช่องไหนอ่ะ
อ๋อช่องล่างช่องล่างเป็นช่องเดียวกัน
เดี๋ยว ตรงนี้ดันไปใกล้ๆเลย
เออ จะโดนไหมเนี่ย
โดนโชว์ชนะเกมแรกก็ได้หนึ่งร้อยบาท
รอบที่สามเริ่มกันเลย
Round two.
สกายถือทีละดอกก็ได้ลูกถือทีละดอกให้พี่เนยถือส่วนที่เหลือให้ แล้วปลาแล้วเตรียมเดินออกด้วยนะ
หลบ
ไง
รอบนึง
เอาให้
เอาไปใกล้ๆอีก
เออ
อุ้ย
รับรับ
อ้าวเส้นไหนวะเส้นนี้เหรอ เข้าอะไรอ่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ตอนนี้
เออดักละดักก่อนดักดักใครได้บ้างวะ
ถอยออกด้วยถอยออกเอ้ย
เสียว
ปลาแล้วถอยออกอะสกาย
ใช่
อ่า
อุ้ยสกายจะขึ้นตรง
เรียงอยู่นะเรียงอยู่นะ
ต้องดักตรง
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เก็บตรงนี้ เลยดักไหม
ดึงออกมาเลยเฉยๆก็ได้นั่นเลยจะได้มีปลาดอกต่อไป นี่เลยโดนตัวเองไม่เป็นไร
ดักใครดีอ่ะ
ดักหนูไหม
ไม่ได้ดักใครเลย
ดักไม่ได้
สกายปลาล่างๆเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อชี้ให้ถ้าหนูอยากชนะถ้าหนูอยากชนะหนูต้องเล็งตรงนี้หรือไม่ก็ตรงนี้แต่เพราะว่าตรงเนี้ยง่ายกว่า
ได้แน่นอนเอา
ลองขาด้วยลองขาด้วย โอ้สองครั้งแล้วหมดแล้ว
เลยไปดักนี้
โอ้ยกู
เลยสู้เขา
แกล้งเด็ก
แต่มันก็มันดักก็มีปัญหาเพราะว่าสกายไปปุ๊บมันก็แทนที่ได้ดีกว่าลืมไป
เปลี่ยนได้สกาย
ที่เดิมสกายไปปักตรงเขียวของพี่เลยแหละ
เออสกายอ่ะ
เอา
ไม่แต่ก็ลุ้นล่างเลย
เอออันนั้นก็ได้อยู่
เลยดักล่างเลย
ล่างจริง
แล้วโดอ่ะ
โดก็ดัก
เฮ้ยโดชนะเอาโดชนะชนะไม่ได้ดิ
อ่า
เฮ้ยโดมาแทนของ
เออใช่
เราที่สามรอบสุดท้ายไปกัน
Round three. ปาเลย
เฮ้ยอ้าวเข้าเส้นอีกแล้ว
เอาไหนเออ
เออ
เลย
อะไรอ่ะเล็งทำไมต้องเล็งเส้นกันด้วยวะ
เออเอาขนาดไหนดีนะ
ปาเดินออกนะ
ดักสกายก่อน
เฮ้ย
ปาแล้วเดินออก
วางวางเดินออก
เออ
อุ้ยเนยดักนี้
อ่าดักไม่โดนด้วย
ไม่ต้องถ้าจะดักต้องถอนของสกายของสกายออก
ไปดึงของเนยออกด้วยไปดึงของเนยออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเอา
สกายดูตรงกลางเอาตรงกลางเห็นไหมมันจะชนะตรงไหนรู้หรือยังชี้ก่อนชี้ก่อนชี้ก่อนชี้เป้าก่อนเออนะ
เอาอยู่ที่เดียวกันเลยเอา
เออพี่โดออกก็โอเคพี่โดก็อดบิงโก
อุ้ยอย่างนี้สกายก็สามทางเลยสี่ทางห้าทาง
สกายทำไมสกายดักทุกคนหมดเลยอ่ะนั่น
เอาแล้วคืนกันเอาของโดไม่มีแล้วอันแล้วตอนนี้
เอาคืนกูปะเนี่ย
เดี๋ยวก็
ไปทางไหนดีอ่ะ
แล้วแต่ได้หมดสกายโอ้สามทางสี่ทางสกายไม่หมด
อุ้ยสกายชนะแน่เลย
จะแกล้งเด็กกลายเป็นดักกันเอง
เออ
อันไหนก็ได้นะกายอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
หนูต้องเอาอันหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวออกมาก่อน
เดี๋ยวเอามาก่อนนึง
เดี๋ยวค่อยมาเลือกเอาว่าหนูจะเอาอันไหนพี่เขาอาจจะไปอยู่ที่เดิม
ถอนตัวเองเหรอ
เอาดู
สกายสกายต้องมุมไหนวะเนย
ตรงกลางเลย
โดต้องออก
กลาง
หนูมีสองที่นะหนูมีสอง
อ่ะสกายต้องเลือกแล้วว่าหนูจะถอนอันไหน
อ่ะ
หนูจะถอนอันไหนต้องเลือกแล้ว
ถอนอันนี้
อ่า
โอเค
อ่าบิงโกยัง
ยังยังยังโอ้ย
อ่ะ
ถ้าหนูจะเล่น
เฮ้ยพี่เลยแซงได้ไหมไม่แซงไหม
ดักตรงไหนเนี่ย
แม่นติดเดิมแม่นจังเกมนี้นานเลย
เดี๋ยววะฉันชอบตรงนั้น
เออ
แล้วไม่มีดอกแล้วอ่ะ
สกายเอาไหน เอาข้างบนเอาออกมาข้างบน
เออ thank you
เฮ้ย
เอ้ยบิงโกแล้ว
บิงโกแล้วสกายชนะแล้ว
โอเคสกายปิด
เก่งมาก
ฝากกดติดตามช่องสกายสกุล Channel ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
เย้